ถ้าเกิดคนไข้ได้รับยาลดกรดยูริกค่ะ สิ่งที่คนไข้ควรจะรู้มีอะไรบ้าง เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทาง channel นี้นะคะ หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับคนไข้ที่ทานยาลดกรดยูริกอยู่นะคะ ว่าสิ่งที่คนไข้ควรจะต้องรู้มีอะไรบ้างค่ะ ดังนั้นผื่นในลักษณะที่อาจจะเป็นผลข้างเคียงเล็กน้อย หรือว่าอาจจะลุกลามไปเป็นการแพ้ที่รุนแรงค่ะ บางทีเราก็อาจจะไม่รู้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันแน่ ดังนั้นสิ่งที่หมอจะแนะนำก็คือก่อนที่จะเริ่มยาตัวอะโลพูรินอลค่ะ อาจจะต้องสังเกตดูก่อนนะคะ ว่าผื่นในร่างกายของเราค่ะ มีตรงไหนอยู่แล้วบ้างนะคะ ถ้าเกิดไม่แน่ใจ เอ๊ะ ตรงนี้เดี๋ยวต่อไปจะมีผื่นมากขึ้นหรือเปล่า อาจจะถ่ายรูปไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พอทานยาขึ้นไปค่ะ แล้วก็ลองสังเกตตัวเองอีกทีนึงนะคะ ว่ามีผื่นมากขึ้นตามร่างกายของเราหรือเปล่า ก็เพื่อจะเปรียบเทียบกันนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดค่ะที่มีผื่นขึ้นมากขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผื่นลักษณะนี้จะเป็นผื่นแพ้นิดๆหน่อยๆ หรือว่าอาจจะเป็นผื่นแพ้รุนแรงนะคะ หมอก็แนะนำว่าให้หยุดยาอะโลพูรินอลก่อนนะคะ แล้วก็รีบไปปรึกษาคุณหมอให้เร็วที่สุดค่ะ ไม่ควรจะปล่อยไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้เอ๊ะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูก่อน เดี๋ยวหายาแก้แพ้ทานก่อน อันนี้ไม่ได้นะคะ บางทีถ้าเกิดว่าแพ้รุนแรงค่ะ อาจจะแพ้ขนาด ถ้าเกิดแพ้มากที่สุดนี่คืออาจจะขนาดถึงชีวิตได้นะคะ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเอ๊ะคนไข้รายไหนค่ะ จะมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติ โดยทั่วไปอะโลพูรินอลก็จะมีโอกาสแพ้มากๆขึ้นในคนที่สูงอายุ หรือว่าในคนไข้โรคไตค่ะ อย่างที่หมอก็เคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ว่าสำหรับคนไข้ที่มีกรดยูริกมากขึ้นค่ะ เรารู้อยู่แล้วนะคะว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคไตมากขึ้น แล้วก็ในคนไข้ที่มีไตเสื่อมอยู่แล้วค่ะ การที่มีระดับกรดยูริกในเลือดมากก็ทำให้ไตแย่ลงมากขึ้น แต่ว่าการที่เราจะให้คนไข้รับยาลดกรดยูริกก็ยังไม่ได้มีข้อมูลที่เพียงพอว่าดีหรือว่าไม่ดีนะคะ ดังนั้นหมอก็จะเลือกให้เป็นรายบุคคลไปค่ะ นอกจากนี้ในคนไข้ที่ทานยาบางตัวร่วมด้วยนะคะ เช่นบางช่วงถ้าอาจจะเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ได้รับยาฆ่าเชื้อบางตัว เช่นแอมพิซิลิน หรือว่าทานยาละลายลิ่มเลือดนะคะ เช่นวอลฟาริน หรือว่าได้ยาขับปัสสาวะค่ะ อันนี้ควรจะแจ้งคุณหมอร่วมด้วยนะคะ เพราะว่ายาที่ท่านทานค่ะ อาจจะมีผลข้างเคียงทำปฏิกิริยากับยาอะโลพูรินอลได้นะคะ และนี่ก็เป็นรายละเอียดเป็นสิ่งที่คนไข้ที่ทานยา allopurinol อยู่ควรจะทราบนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ